สวัสดีครับ อารมณ์ขันของคนไทยให้ข้อคิด เออว่าเนาะ ชีวิตต้องอยู่ได้ ตราบชีวิตยังไม่สิ้นให้ดิ้นไป ขืนไม่ดิ้นจะสิ้นใจไม่มีกิน คิดขำขำมองขันขันมันก็สุข ผ่อนเบาทุกข์ที่เครียดขุ่นให้จบสิ้น เป็นคนจนจะมีสุขเมื่อมีกิน ส่วนคนรวยเขาเริงริ้นหากินไป จะรวยจนคนเหมือนกันมันของแน่ จะเที่ยงแท้ให้ดูกันที่นิสัย การบ่มเพาะอบรมด้านจิตใจ ก่อสันดานก่อนิสัยให้รู้กัน ร่ำรวยเรียนสูงไม่ปรุงแก้ ต่ำตมสุดจะแย่สุดจะสรร เกียรติศักดิ์ศรีถึงมีไปก็เท่านั้น ถ้าไม่ให้ค่าคำสำคัญที่รวยจน ยามศึกเหนือเสือใต้ใครออกหน้า พวกร่ำรวยจะไม่กล้าสู้ฟ้าฝน เพื่ออยู่รอดจะอย่างไรไม่กังวล ให้พวกจนก็ต้องสู้เพื่ออยู่ยัง ก็ตีเกราะเคาะกะลาหาทางผ่อน จะเข้าบาร์เข้าบ่อนนั้นอย่าหวัง แค่หากินหนี้สินยังนุงนัง แล้วจะแส่ให้มันพังไปทำไม ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ถ้าเราทำความดีเราอาจเจอคนตอบสนองห้าแบบ หนึ่ง ยกย่องชื่นชมด้วยใจจริง สอง เสแสร้งยกย่องชื่นชม สาม เฉยเฉยไม่ยินดียินร้าย สี่ อิจฉาริษยา ห้า โกรธหรือหมั่นไส้ โลกมนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ บางสิ่งในชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แค่อยู่แบบไม่ทุกข์ก็มีความสุขแล้ว